เอาจริงของ ของในกระเป๋าที่อยู่ทั้งหมดซะส่วนใหญ่เป็นของแฟนคลับ ในวันเกิดหมดเลย มีชุดหนึ่งแบบเป็นชุดของแบบ ของแบรนด์กีฬายี่ห้อหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นแบบกางเกงยีนเสื้อยีนก็เอามาใส่หมดเลยเพราะว่า ในจังหวะนั้นนะมันเก็บของไม่ทันแล้วเว้ย คือมันแบบแกะของขวัญได้ปุ๊บโยนใส่กระเป๋าโยนใส่กระเป๋าโยนใส่กระเป๋า ก็คือทริปนี้ไม่มีเสื้อผ้าของตัวเองแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าแฟนคลับหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องยอมรับเลยนะว่า ว่าเสื้อผ้าเก็บไม่ทัน อะไรที่เป็นเสื้อผ้าที่ดูเป็นเสื้อผ้าที่สุดที่แฟนคลับให้ก็จะแกะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าปุ๊บโอเคแมทช์ได้โอเคนี้ใส่ได้โยนเข้ากระเป๋าค่ะโยนเข้ากระเป๋าอันไหนใส่อยู่ไทยก็คือจะอยู่ไทยอันไหนอยู่นี่ ที่จะแมทช์กับเสื้อผ้าที่มันพอแบบไปด้วยกันได้หลายๆตัวอะไรเงี้ยโยนค่ะโยนโยนเข้ากระเป๋าหมดค่ะ เรียกว่าเป็นคนแบบ ง่ายๆมักง่าย